ครับสวัสดีครับเพื่อนๆก็มาพบกับ Share by นายหน่องกันอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักนะครับแหนแดงนะครับหรือบางคนอาจจะ รู้จักแล้วนะครับและก็ใช้กันอยู่นะครับ แหนแดงก็จะเป็นพืชตระกูลเฟิร์นนะครับชนิดที่ลอยน้ำนะครับเจริญเติบโตอยู่ในเขตร้อนและอบอุ่นนะครับ ก็จะมีทั้งหมดเจ็ดชนิดนะครับแหนแดงเขาจะให้อะไรนะครับทำไมถึงต้องเลี้ยงแหนแดงเขาจะให้ ไนโตรเจนค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็โปรตีนนะครับไนโตรเจนเราก็จะเอามาใช้ในการทำปุ๋ยนะครับ โปรตีนนะครับเนี่ยพวกนี้นะครับโปรตีนนี่ก็จะให้เป็น ช่วยเร่งการเจริญเติบโตนะครับแล้วก็ ลดต้นทุนในการเลี้ยงสัตว์ได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับเพื่อนๆอ่าอันนี้เอามาแนะนำเพื่อนๆกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับการผสมนะครับให้สัตว์กินเนาะซึ่งผมก็ใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยแหละนะครับผม ขอบคุณครับ